สวัสดีครับอยู่กับผมราชันย์บอลเต็งนะครับก่อนอื่นต้องขออภัยในเรื่องเสียงด้วยนะครับเนื่องจากผมไม่สบายนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับมาครับเดี๋ยวไปดูผลงานเมื่อคืนกันก่อนครับสรุปผลงานบอลเต็ง VIP 3 คู่ในคืนวันที่2นะครับบินแรกเป็นไวกิ้งนะครับที่เปิดบ้านเสมอกับวาเรนกานะครับ1-1 คู่นี้ทีเด็ดของราชันให้ต่อไปที่ไวกิ้งในเลท1ลูกนะครับผลสรุปนะครับบินนี้เสียเต็มครับบินที่2เป็นฟามาริเกานะครับที่เปิดบ้านชนะสปอร์ติ้งฟาเรนเซ่นะครับ1-0 ทีเด็ดของราชันคู่นี้ให้ต่อฟามาริเกาในเลทปปนะครับผลสรุปบินนี้น้ำล้นๆกินเต็มครับและบินที่3นะครับบินเน้นของราชันวันนี้ก็ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นอตาลันตานะครับที่เปิดบ้านชนะมอนซ่า3-0 ทีเด็ดของราชันคู่นี้ต่ออตาลันตาในเลทครึ่งครบลูกนะครับผลสรุปนะครับบินเน้นเราก็กินเต็มครับส่วนที่วิเคราะห์4คู่หน้าช่องของเมื่อวานนะครับตายไป3ตัวต้องขออภัยด้วยนะครับมาแค่ตัวเดียวครับคู่แรกเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านพบกับดาร์มสตัดครับคู่นี้เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านต่อ2ลูกเลยให้ต่อเลเวอร์คูเซ่นไปครับจบ90นาทีนะครับเลเวอร์คูเซ่นชนะดาร์มสตัดไป5-1คู่นี้เข้าเต็มครับคู่ที่2แมนซิตี้เปิดบ้านพบกับฟูแล่มครับคู่นี้แมนซิตี้เปิดบ้านต่อ2ลูกควบ2ลูกครึ่งเลยให้รองไปที่ฟูแล่มครับจบ90นาทีแมนซิตี้ชนะฟูแล่มไป5-1คู่นี้ตายครับคู่ที่3เชลซีเปิดบ้านพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับคู่นี้เชลซีเปิดบ้านต่อลูกควบครึ่งเลยให้ต่อไปที่เชลซีครับจบ90นาทีนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะเชลซี1-0คู่นี้ตายครับและคู่ที่4นาโปลีเปิดบ้านพบลาซิโอครับคู่นี้นาโปลีเปิดบ้านต่อ1ลูกเลยให้ต่อไปที่นาโปลีนะครับจบ90นาทีลาซิโอชนะนาโปลีไป2-1คู่นี้ตายครับก็ต้องขออภัยสำหรับสมาชิกหน้าช่องทาง YouTube กันด้วยนะครับสรุปผลงานบอลเต็ง VP 3 คู่ของราชันวันนี้ก็ทำกำไรกันอยู่นะครับและเมื่อเช้าสเต็ป3 VIP 2 บินก็แตกไปทั้ง2บินเลยนะครับวันนี้จัดกันใหม่นะครับคัดเน้นๆเหมือนเดิมครับและนี่คือผลงานล่าสุดของราชันบอลเต็งนะครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลย
และสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม VIP เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ @rbt1488 จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย rbt1488 หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มเขามีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มอื่นและเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ
และสำหรับวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่3กันยายน 2566 วันนี้ก็4คู่นะครับหยิบมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับบอลวันอาทิตย์นี้นะครับมีศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษลงเตะ3คู่ด้วยกันนะครับก็คัดมา2คู่นะครับและอีก2คู่ไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับคู่แรกลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านพบแอสตันวิลล่าคู่ที่2ไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตนะครับเปิดบ้านพบโคโลญจน์ คู่ที่3อาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและคู่ที่4นะครับยูเนี่ยนเบอร์ลินเปิดบ้านพบ rbไลป์ซิกไปกันที่คู่แรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลนะครับเปิดแอนฟิลด์พบกับทางด้านแอสตันวิลล่าครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในนับตารางคะแนนตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ 4 ลงเล่นไป 3 นัดครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 0 เก็บได้ 7 แต้มเข้าอยู่ที่ 66.7% ส่วนแอสตันวิลล่านะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 7 ลงเล่นไป 3 นัดครับชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 1 เก็บได้ 6 แต้มเข้าอยู่ที่ 66.7% เกมในบ้านในซีซั่นนี้นะครับลิเวอร์พูลลงเล่นไป 1 นัดนะครับก็เอาชนะมาได้นะครับเข้าอยู่ที่ 100% ส่วนแอสตันวิลล่านะครับเล่นเกมเยือนไป 2 นัดนะครับชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 1 เข้า win rate อยู่ที่ 50% สถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับเอาชนะไป 4 ครั้งนะครับเสมอกัน 1 ครั้งและแอสตันวิลล่าไม่เคยเอาชนะลิเวอร์พูลได้เลยนะครับเกมล่าสุดลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอแอสตันวิลล่า1-1 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่านะครับกลับกลายเป็นทางด้านแอสตันวิลล่านะครับ5นัดล่าสุดนะครับกินตังลิเวอร์พูลไปได้ 4 ครั้งคู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับจบสกอร์ต่ำไป 2 ครั้งเจ้าไป 2 ครั้งและสกอร์สูงอีก 1 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการของลิเวอร์พูลครับก็ถือว่ามาดีอยู่นะครับโดยชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 1 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 7 เกมล่าสุดบุกชนะนิวคาสเซิลนะครับ1-2 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะบอร์นมัธนะครับ3-1 เปิดบ้านอุ่นเครื่องชนะดาร์มสตัด3-1 และเปิดบ้านอุ่นเครื่องแพ้ไบเยิร์นมิวนิกนะครับ3-4 ส่วนแอสตันวิลล่านะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการจัดว่ามาดีจริงๆครับโดยชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 เข้าวินไป 8 จบเกมสูงไป 7 เกมล่าสุดในศึกยูโรป้านะครับเปิดบ้านชนะฮีเบอร์เนียน3-0 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกชนะเบอร์ลี่นะครับ1-3 บุกถล่มฮีเบอร์เนียน0-5 และบุกแพ้นิวคาสเซิลนะครับ5-1 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลยิง 29 เสีย 19 ผลต่างบวก 10 เฉลี่ยได้ 2.9 ลูกต่อเกม ส่วนแอสตันวิลล่านะครับยิง 29 เสีย 13 ผลต่างบวก 16 เฉลี่ยได้ 2.9 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้นะครับลิเวอร์พูลน่าจะใช้งานวารูเอนโด หลุยส์ดิอาซ โมฮัมเหม็ดซาร่า ดาวิดนูเยสส่วนแอสตันวิลล่านะครับวันนี้ใช้บูบากากามาร่า ดักลาส หลุย ออริวัสกิน และมูซาดิยาบีนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับ rate ราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ลิเวอร์พูลนะครับต่อ 1 ลูกราคา 2 ครึ่งกบลูก โดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของลิเวอร์พูลตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่ายอยู่ที่ 1.12 แอสตันวิลล่าชนะจ่ายอยู่ที่ 0.79 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นราคาบนอยู่ที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง ราคา 2 อยู่ที่ 3 ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกลิเวอร์พูลชนะจ่ายอยู่ที่ 1.65 แอสตันวิลล่าชนะจ่ายอยู่ที่ 4.18 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 4.2 เท่าครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับลิเวอร์พูลถ้าต่อใน rate 1ลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 1 ครั้งเสมอ 2 ครั้ง ส่วนแอสตันวิลล่านะครับถ้าเป็นฝ่ายรอง 1 ลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้งเสมอ 2 ครั้ง สูงใน rate 3ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนะครับลิเวอร์พูลถ้าเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้ง ส่วนแอสตันวิลล่านะครับสูง 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้งครับแม้ทีมเยือนแอสตันวิลล่านะครับมาฟอร์มแรงต่อเนื่องก็ตามด้วยการชนะมา 4 นัดท้ายทุกรายการแต่ 2 ใน 4 เกมกลางสัปดาห์ที่พวกเขาต้องเล่นเกมยุโรปนะครับซึ่งแน่นอนว่าการก่อปลาก็น่าจะตามเป็นของคู่กันครับยิ่งเป็นทริปเยือนแอนฟิลด์แล้วด้วยนะครับยิ่งมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะโดนเจ้าถิ่นเล่นงานขณะเดียวกันลิเวอร์พูลก็เพิ่งใจฟูอย่างหนักนะครับหลังแซงเอาชนะนิวคาสเซิลถึงที่2-1 ทั้งๆที่เหลือ 10 คนตั้งแต่ชั่วโมงแรกของเกมนะครับนั่นทำให้ดาวินนูเยสฮีโร่ของเกมน่าจะได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกด้วยครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเกมสวนกลับของพวกเขาค่อนข้างเด็ดขาดและเฉียบคมครับโดยใช้ผู้เล่นเพียงแค่ 2-3 คนครับเพื่อทำลายเกมรับของคู่แข่งที่กำลังครองเกมอยู่หากสามารถรักษาโมเมนตัมของทีมแบบนี้ไว้ได้นะครับเชื่อว่ายังไงในบ้านตัวเองก็3คะแนนแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อไปที่ลิเวอร์พูลนะครับในเลทครึ่งควบลูกครับฟันธงลิเวอร์พูลชนะแอสตันวิลล่า3-1จัดไปครับ ไปกันที่คู่ที่2นะครับเดี๋ยวแวะไปกันที่เยอรมันนะครับในศึกบุนเดสลีกาเป็นการพบกันระหว่างไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตนะครับเปิดสนามดอยเซ่แบงค์พาร์คนะครับพบกับทางด้านโคโลนครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับแฟรงก์เฟิร์ตอยู่อันดับที่ 7 ลงเล่นไป 2 นัดครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 0 เก็บได้ 4 แต้มเข้าอยู่ที่ 50% ส่วนโคโลนตอนนี้อยู่อันดับที่ 16 ลงเล่นไป 2 นัดครับก็แพ้มาทั้ง 2 เกมนะครับมีอยู่ 0 แต้มเข้าอยู่ที่ 0% เกมในบ้านซีซั่นนี้นะครับแฟรงก์เฟิร์ตเล่นไป 1 นัดนะครับก็เอาชนะมาได้นะครับเข้าอยู่ที่ 100% ส่วนโคโลนนะครับฤดูกาลนี้เล่นเกมเยือนไป 1 นัดนะครับก็แพ้กลับออกมานะครับเข้าอยู่ที่ 0% สถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีกันอยู่นะครับเสมอกันไป 2 ครั้งนะครับโคโลนเอาชนะไปได้ 2 ครั้งและแฟรงก์เฟิร์ตเอาชนะไปได้ 1 ครั้งเกมล่าสุดโคโลนเปิดบ้านชนะแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ3-0 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่านะครับจะเป็นทางด้านโคโลนนะครับ5นัดล่าสุดครับกินตังแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ 4 ครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกัน 5 นัดล่าสุดนะครับจบต่ำไปถึง 4 ครั้งเลยครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมสถิติการของแฟรงก์เฟิร์ตก็ถือว่ามาดีเลยนะครับโดยชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 เข้าวินไป 3 จบเกมสูงไป 3 เกมล่าสุดในศึกยูโรป้านะครับเปิดบ้านชนะเลฟสกี้โซเฟียนะครับ2-0 ส่วนเกมล่าสุดในลีกนะครับบุกเสมอมานะครับ1-1 เปิดบ้านชนะดาร์มสตัด1-0 และก่อนหน้านั้นเกมในบ้านนะครับเปิดบ้านอุ่นเครื่องเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ0-0 ส่วนโคโลนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมสถิติการก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่นะครับโดยชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 3 เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้วัวบวกนะครับ2-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกแพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์1-0 บุกเสมอกับออสนาบรุกนะครับ1-1 และอุ่นเครื่องบุกเสมอกับฟอร์ทูน่าโคโลนะครับ2-2 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับแฟรงก์เฟิร์ตยิง 31 เสีย 9 ผลต่างบวก 22 เฉลี่ยได้ 3.1 ลูกต่อเกม ส่วนโคโลนะครับยิง 14 เสีย 11 ผลต่างบวก 3 เฉลี่ยได้ 1.4 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตน่าจะใช้งานเอริก เอ็มบิมเบ้ มาริโอ เกอร์เซ่ เจนเพสเตอร์เฮาส์ โอมามามูส ส่วนโคโลนะครับวันนี้ใช้เอริกมาเทล ฟอเรียนไคเดยันลูบิซิส และซากิสอดัมยันนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้แฟรงก์เฟิร์ตเจ้าบ้านนะครับต่อปอราคา2ครึ่งลูกอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับแฟรงก์เฟิร์ตชนะจ่ายอยู่ที่ 0.92 โคโลนชนะจ่ายอยู่ที่ 0.98 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นะราคาบนอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งราคา 2 อยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้แฟรงก์เฟิร์ตชนะจ่ายอยู่ที่ 2.18 โคโลนชนะจ่ายอยู่ที่ 3.1 เท่าและถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.3 เท่าครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับแฟรงก์เฟิร์ตถ้าต่อครึ่งลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้งส่วนโคโลนะครับถ้ารองในเลทครึ่งลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้งสูงในเลท2ลูกครึ่งควบ3นะครับแฟรงก์เฟิร์ตเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้ง ส่วนโคโลนะครับ2ลูกครึ่งควบ3นะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้4ครั้งครับต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตมีการเปลี่ยนแปลงทีมได้อย่างรวดเร็วมากๆครับแม้ว่าผลงานช่วงต้นนะครับอาจจะติดขัดไปบ้างนะครับแต่บอร์ดบริหารไม่รอช้านะครับตัดสินใจแต่งตั้งเฮดโค้ชคนใหม่ทันทีแถมได้ผลเห็นทันตาเลยนะครับเพราะกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพิ่งผ่านเข้ารอบบอลถ้วยหูเล็กที่สุดของยุโรปไปได้สำเร็จครับทำให้การกลับมาคุมทีมในลีกเป็นครั้งแรกแบบนี้นะครับผมว่าถ้าเล่นได้เหมือนนัดก่อนนะครับบวกกับได้รับเสียงเชียร์ในบ้านอีกด้วยนะครับยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าแมตช์นี้ยังไงก็3คะแนนแบบใสๆเลยนะครับที่ออกตัวแรงเช่นนี้นะครับเป็นเพราะว่าผู้มาเยือนก็คือโคโลนที่ผลงานยังย่ำแย่อยู่นะครับจากการแพ้รวดมา2นัดซ้อนซ้ำร้ายวันนี้พวกเขาต้องออกไปเยือนคู่แข่งที่เพิ่งเปลี่ยนโค้ชใหม่อีกด้วยนะครับมองดูแล้วยังไงก็ไม่น่ารอดทั้งประการทั้งปวงนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อไปที่ไอทัตแฟรงก์เฟิร์ตนะครับในเรทครึ่งลูกครับฟันธงไอทัตแฟรงก์เฟิร์ตชนะโคโลญจน์2-1จัดไปครับ ไปกันที่คู่ที่3นะครับเดี๋ยวบินกลับไปที่อังกฤษครับในศึกพรีเมียร์ลีกก็คู่นี้ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์สำหรับค่ำคืนนี้เลยนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลนะครับเปิดเอมิเรตสเตเดียมพบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในตารางคะแนนตอนนี้นะครับอาร์เซนอลอยู่อันดับที่ 5 ลงเล่นไป 3 นัดครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 0 เก็บได้ 7 แต้มเข้าอยู่ที่ 66.7% ส่วนแมนยูนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 8 ลงเล่นไป 3 นัดครับชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 1 เก็บได้ 6 แต้มเข้าอยู่ที่ 66.7% เกมในบ้านซีซั่นนี้นะครับอาร์เซนอลเล่นไป 2 นัดครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 0 เข้าอยู่ที่ 50% ส่วนแมนยูนะครับฤดูกาลนี้เล่นเกมเยือนไป 1 นัดนะครับก็เป็นการออกไปแพ้มานะครับเข้าวิเลตอยู่ที่ 0%สถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับต้องบอกว่าสูสีครับแลกกันคนละนัดเลยครับเป็นแมนยูนะครับที่ชนะไป 3 ครั้งและอาร์เซนอลชนะไปได้ 2 ครั้งเกมล่าสุดครับอาร์เซนอลเปิดบ้านแพ้แมนยูนะครับ0-2 อัตราการทำเงินนะครับแมนยูกินตังอาร์เซนอลไปได้ 3 ครั้งคู่นี้เป็นบอลสูงนะครับเจอกัน 5 นัดล่าสุดนะครับจบสูงไปถึง 4 ครั้งเลยครับก็มีเกมเดียวนะครับที่ออกเป็นสกอร์ต่ำนั่นก็คือเกมล่าสุดครับเตะกันในรอบอุ่นเครื่องแมนยูบุกชนะอาร์เซนอล2-0 ฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการของอาร์เซนอลก็ถือว่ามาดีอยู่นะครับโดยชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 1 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฟูลแลมนะครับ2-2 และก่อนหน้านั้นเกมในบ้านนะครับเปิดบ้านชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์2-1 เปิดบ้านเสมอโมนาโก1-1 และเปิดบ้านอุ่นเครื่องชนะบาร์เซโลนานะครับ5-3 ส่วนแมนยูนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการก็ยังถือว่าลุ่มๆดอนๆอยู่นะครับโดยชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 เข้าวินไป 3 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์3-2 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ2-0 อุ่นเครื่องบุกแพ้เรอัลมาดริด2-0 และอุ่นเครื่องบุกชนะอาร์เซนอลนะครับ0-2 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดครับอาร์เซนอลยิง 23 เสีย 11 ผลต่างบวก 12 เฉลี่ยได้ 2.3 ลูกต่อเกมส่วนแมนยูยิง 14 เสีย 14 ผลต่างเป็น 0 เฉลี่ยได้ 1.4 ลูกต่อเกม สภาพความพร้อมวันนี้นะครับอาร์เซนอลน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโดย 3 ประสานแดนกลางนะครับจะเป็นดีเคนไรท์โทมัสปาเตและมาร์ตินโอดิการ์ดส่วน 3 ประสานแดนหน้าใช้กาเบรียลมาร์ติเนลลี่บูกาโยซาก้าและเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียครับส่วนแมนยูวันนี้นะครับก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ตามถนัดเลยนะครับโดยกลางตัวรับจะใช้คาเซมิโร่กับคริสเตียนเอริกเซนนะครับ3ตัวรุกนะครับเป็นมาคาสแรฟฟอร์ดบูโน่ฟาร์นันเดสและแอนโทนี และหน้าเป้าในวันนี้นะครับก็น่าจะใช้อองโตนี่มาซิอัลนะครับยืนหน้าล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้อาร์เซนอลนะครับต่อครึ่งควบลูกราคา2ครึ่งลูกโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของอาร์เซนอลนะครับตอนนี้เป็นน้ำลดนะครับจ่ายอยู่ที่ 1.02 แมนยูชนะจ่ายอยู่ที่ 0.88 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นะราคาบนอยู่ที่3ลูกราคา2อยู่ที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับชนะจ่ายอยู่ที่ 1.79 แมนยูชนะจ่ายอยู่ที่ 3.74 และถ้าเสมอกันนะครับจ่ายอยู่ที่ 3.87 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับอาร์เซนอลถ้าต่อครึ่งควบลูกนะครับ5นัดล่าสุดผ่านได้4ครั้งส่วนแมนยูนะครับถ้ารองในเลทครึ่งควบลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้1ครั้งสูงในเลท3ลูกนะครับอาร์เซนอลเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้2ครั้งเสมอ2ครั้งส่วนแมนยูนะครับสูง3ลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดไม่เคยผ่านได้นะครับเสมอไป1ครั้งคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเจ้าถิ่นอาร์เซนอลดูดีเยอะกว่าพอสมควรครับไม่ว่าจะเป็นการลงบู๊ในรังเหย้าของตัวเองหรือผลงานช่วงหลังที่จัดจ้านแม้ล่าสุดจะสะดุดจากฟูแล่ม2-2 แต่ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเกมรุกยังดุดันและสร้างสรรค์โอกาสได้อย่างต่อเนื่องครับด้านของสภาพความพร้อมของทีมก็สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆตามลำดับครับซึ่งการ comeback ของกาเบรียลเจซุสก็น่าจะเพิ่มมิติเกมรุกได้มากขึ้นเยอะเลยนะครับส่วนทางกับทีมเยือนแมนยูนะครับที่เรียกได้ว่าไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ครับเนื่องจากแนวรับตัวเก่ง2รายอย่างลุคชอกับราฟาเอลวารานก็มีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนอีกด้วยนะครับขณะที่เกมรุกก็ยังไม่สามารถใช้งานราสมุสฮอยลันกับเมสันเมาได้อีกนะครับทว่าด้วยสภาพของทีมที่อ่วมจัดกับทริปเยือนสุดโหดแบบนี้นะครับมองว่ามีเปอร์เซ็นต์พ่ายกลับออกมาสูงเลยทีเดียวครับเมื่อพิจารณาจากเรทภาพรวมของทั้งคู่นะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อรอรับทรัพย์สบายใจสุดครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อไปที่อาร์เซนอลนะครับในเรทครึ่งควบลูกครับฟันธงอาร์เซนอลชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-1 จัดไปครับ และคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายในวันนี้นะครับเดี๋ยวบินกลับไปกันที่เยอรมันนะครับในศึกบุนเดสลีกาจะเป็นการพบกันระหว่างยูเนี่ยนเบอร์ลินครับเปิดสนามอันเตนฟอสเตไรนะครับพบกับทางด้าน rbไลป์ซิกครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับยูเนี่ยนเบอร์ลินอยู่อันดับที่1นะครับเป็นจ่าฝูงลงเล่นไป2นัดก็ชนะมาทั้ง2เกมรวดนะครับเก็บได้6แต้มเข้าอยู่ที่ 100% ส่วน rbไลป์ซิกนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่8ลงเล่นไป2นัดครับชนะ1เสมอ0แพ้1เก็บได้3แต้มเข้าอยู่ที่ 50% เกมในบ้านซีซั่นนี้ครับยูเนี่ยนเบอร์ลินเล่นไป1นัดนะครับก็เอาชนะมาได้นะครับเข้าอยู่ที่ 100% ส่วน rbไลป์ซิกนะครับเล่นเกมเยือนไป1นัดนะครับก็เป็นการแพ้กลับออกมานะครับเข้าอยู่ที่ 0% สถิติ Head to Head 5นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนเลยครับเอาชนะไป4ครั้งนะครับไลป์ซิกเอาชนะไปได้1ครั้งเกมล่าสุดนะครับไลป์ซิกเปิดบ้านแพ้ยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับ1-2ส่วนเกมล่าสุดในบ้านยูเนี่ยนเบอร์ลินครับเจอกันเมื่อปี 2022 ยูเนี่ยนเบอร์ลินเปิดบ้านชนะ rbไลป์ซิก2-1 และสำหรับท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับที่ลงทุนไปให้กับยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับพวกเขากินต่าง rbไลป์ซิกได้ทุกครั้งเลยครับคู่นี้เป็นบอลสูงนะครับเจอกัน5นัดล่าสุดนะครับจบสูงไปทั้ง5ครั้งเลยครับก็ไม่ต่ำกว่า3เมตรครับออกสกอร์2-1 ทุกเกมเลยครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมฤดูกาลของยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับฤดูกาลนี้เปิดหัวมาค่อนข้างดีเลยนะครับโดยชนะ7เสมอ0แพ้3เข้าวินไป6จบเกมสูงไป5เกมล่าสุดบุกชนะดาร์มสตัดนะครับ1-4ส่วนเกมล่าสุดในบ้านนะครับเป็นการเปิดบ้านชนะมานะครับ4-1เปิดบ้านอุ่นเครื่องชนะอาตาลันตา4-1และเปิดบ้านอุ่นเครื่องแพ้ปาฟอสครับ1-2ส่วน rbไลป์ซิกนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมฤดูกาลก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับโดยชนะ7เสมอ1แพ้3เข้าวินไป6จบเกมสูงไป 5 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะสตุตการ์ดนะครับ5-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกแพ้เลเวอร์คูเซ่นนะครับ3-2 บุกชนะบาเยิร์นมิวนิก0-3 และอุ่นเครื่องบุกแพ้อิฟสวิสทาวน์นะครับ1-0 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับยูเนียนเบอร์ลินยิง 26 เสีย 10 ผลต่างบวก 16 เฉลี่ยได้ 2.6 ลูกต่อเกม ส่วน RB ไลป์ซิกนะครับยิง 23 เสีย 10 ผลต่างบวก 13 เฉลี่ยได้ 2.3 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านยูเนียนเบอร์ลินนะครับน่าจะใช้งานเควินวอร์เรนเดวิดดาโตรโฟฟาน่าเควินเบเรนส่วน RB ไลป์ซิกนะครับวันนี้ใช้ดานิโอโมยูซูโพรเซนและอิคุมาโรอิสเดียนะครับเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับ rate ราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ RB ไลป์ซิกนะครับบุกต่อปอราคา 2 เสมอ อัตราค่าน้ำผลตอบแทนตอนนี้นะครับจ่ายเท่ากันเลยครับใครชนะจ่ายอยู่ที่ 0.95 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นราคาบนอยู่ที่ 2 ลูกครึ่ง ราคา 2 อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครบ3ส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ยูเนียนเบอร์ลินชนะจ่ายอยู่ที่ 2.91 RB ไลป์ซิกชนะจ่ายอยู่ที่ 2.23 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.44 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับยูเนียนเบอร์ลินถ้ารองใน rate ปอนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ทุกครั้งเลยครับส่วน RB ไลป์ซิกนะครับถ้าต่อปอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้ง สูงใน rate 2ลูกครึ่งนะครับยูเนียนเบอร์ลินเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้งส่วน RB ไลป์ซิกนะครับสูง2ลูกครึ่งนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้งครับสนุกอย่างแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เพราะชื่อชั้นและกลุ่มกำลังไม่ได้ต่างกันมากนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วนะครับก็ขอเลือกเข้าข้างทีมที่ออกสตาร์ทได้ไฉไลมากกว่าอย่างยูเนียนเบอร์ลินละครับเพราะพวกเขาลงเตะไป2นัดนะครับนอกจากชนะรวดมาทั้ง2นัดแล้วเกมรุกยังยิงคู่แข่งไปถึง8ลูกเฉลี่ยยิงนัดละ4เม็ดเลยทีเดียวครับชี้ชัดให้เห็นว่าเกมรุกเครื่องร้อนฉ่าตั้งแต่เริ่มซีซั่นเลยแหละครับขณะที่ไลป์ซิกผู้มาเยือนนะครับเครื่องติดช้ากว่าเล็กน้อยหลังจากนัดล่าสุดเพิ่งปลดล็อกคว้าชัยได้สำเร็จแม้เกมรุกจะยิงไปถึง5เม็ดก็ตามครับแต่รับรองว่าการออกไปเยี่ยมทีมที่ผลงานกำลังเข้าฝักและเข้าฟอร์มเต็มสูบเช่นนี้นะครับยังไงก็ไม่ง่ายที่จะมองถึงชัยชนะออกมาละครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับขอรองไปที่ยูเนียนเบอร์ลินนะครับใน rate ปปครับหรือถ้าใครชอบไปที่สกอร์สูงใน rate 2ลูกครึ่งผมก็แนะนำเช่นกันนะครับฟันธงยูเนียนเบอร์ลินชนะ RB ไลป์ซิก2-1 จัดไปครับและก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้นะครับเรามาสรุปกันอีกทีนึงครับคู่แรกนะครับต่อลิเวอร์พูลครึ่งกบลูกคู่ที่2ต่อไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตนะครับครึ่งลูกคู่ที่3ต่ออาร์เซนอลนะครับครึ่งกบลูกและคู่ที่4นะครับรองยูเนียนเบอร์ลินใน rate ปปครับ
และขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับ ว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆ มาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับ ซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100% ครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัด หรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อน และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ